เราได้เตรียมวัตถุดิบและอุปกรณ์การทำอาหารไว้ให้พวกคุณแล้วที่ station หยิบขึ้นมาเลยค่ะ
จอ
มีจอด้วย
เพื่อความยุติธรรมเราได้เตรียมแท็บเล็ตไว้ให้พวกคุณเพื่อที่พวกคุณจะได้ดูเชฟเอียนทำอาหารอย่างใกล้ชิดในทุกขั้นตอนโดยเท่าเทียมกันทุกคนค่ะ
อารมณ์เหมือนเรียนออนไลน์เลยแบบดูอาจารย์ demo อะไรอย่างนี้เพิ่มเติมก็คือทำให้ทันถ้าผิดแม้แต่ขั้นตอนเดียวมันก็แบบลากยาวไปถึงแบบขั้นตอนต่อๆไป
ทุกคนพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ผมจะไม่รอคุณนะครับถ้าคุณไม่ทันคุณจะพลาดขั้นตอนต่อไปทันทีเข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
เข้าใจครับ ผมคิดแค่นี้เลยตามเชฟมืออาชีพผมต้อง catch up ให้ได้เพราะฉะนั้นผมจะเอาให้ทัน
ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เราเริ่มกันเลยอย่างแรกเราจะมาเคี่ยวน้ำลูกหม่อนก่อนตวงครึ่งลิตร
ฮะเดี๋ยวก่อนผมยังไม่รู้อะไรอยู่ตรงไหนบ้าง
ถ้วยตวงอยู่ไหนก็แบบหาหาหา
ผมมีถ้วยตวง
เร็วมาก
น้ำลูกหม่อนครึ่งลิตรเคี่ยวใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที คุณยังหาถ้วยตวงไม่เจอเลยจะไปทันได้ยังไง
ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากขออันนี้เท่านี้เท่านี้ครับเชฟเอียนตวงลงไปแล้วแล้วผมยังมาม้วนกับอีหาอุปกรณ์ไม่เจอผมกด pause ก่อนได้ไหม
แบรดก็ตวงหยิบอะไรก็ไม่รู้เทก็ให้รสชาติทำนายกัน
นะครับขั้นตอนต่อไปเรามาทำผงคลุกฝุ่นครับ เราจะใช้เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยข้าวคั่วบดเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วย ผงมะนาวเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วย พริกป่นเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยและน้ำตาลทรายนะครับเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยผสมให้เข้ากันหลังจากนั้นแล้วนะครับพักเอาไว้
โอ้โหชุลมุนวุ่นวายมากอะแบบเชฟดูหยิบจับอะไรทุกอย่างปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เพราะแบบเชฟเอียนอะรีบสุดๆโหต้องรีบให้ทันอะ
ผงคลุกฝุ่นของผมเสร็จเรียบร้อยเรามาทำพริกลาบเมืองกันต่อพริกป่นนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะ มะแขวนนะครับสองช้อนโต๊ะ ข่าแห้งซอย ครึ่งช้อนโต๊ะครับ
ไอตัวขาแห้งอ่ะมันสับไม่ได้สักทีต้องออกแรงแบบเยอะมากมันก็ทำให้ช้าไปนิดนึง
ตามด้วยลูกผักชีนะครับกระวานหนึ่งหัวนะครับดีปลีสามอันครับคั่วให้มีกลิ่นหอม หลังจากนั้นแล้วนะครับเราจะหั่นหอมใหญ่ให้เป็นลูกเต๋า
ส่วนผสมแต่ละอย่างของพริกลาบเมืองก็ไม่ใช่จะแบบสองสามอย่างตวงอีกโอ้โห
หลังจากทุกอย่างคั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะนำมาบด
ความวุ่นวายมันเกิดอยู่ตรงที่ต้องขยับไปมองแท็บเล็ตอยู่ตลอดอีกฝั่งหนึ่งคุณก็ต้องมองหาวัตถุดิบถ้าคุณไม่มีสมาธิมันก็ยากนะ
บดให้ละเอียดครับ เครื่องลาบเมืองนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะตั้งกระทะนะครับใส่น้ำมันสองช้อนโต๊ะ
แล้วเชฟเอียนคือไปแบบ ขนาดเราฟังเรายังจำไม่ได้เลยว่าเชฟเอียนพูดอะไรบ้าง
หลังจากนั้นแล้วนะครับผัดหอมใหญ่เศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยใส่พริกลาบเมืองที่เราปั่นไว้สามช้อนโต๊ะครับ ฮอลลี่ คุณต้องปั่นเสร็จแล้วนะครับตอนนี้
วุ่นวายไม่ทันเสร็จเลยไม่น่าจะทันเป๊ะๆ
มิเชลคุณกะเอาไม่ได้นะครับ
ครับ
คุณต้องตวงดีๆนะครับ
ครับเชฟพยายามตวงอะแหละแต่ว่าเราอยากเร่งเวลาเพราะเรามองว่าถ้าเราช้าจากตรงนี้อีกทุกอย่างพังกว่าเดิมแน่นอน
แทสแทสไม่ใช้ช้อนตวงอะไรเลย และจะเหมือนเหรอ ได้ค่ะระวังนะ
คุณต้องดูและทำตามให้ทันทุกขั้นตอนและต้องตวงอย่างละเอียดอย่ากะเอาเองเป็นอันขาดครับ
เสร็จแล้ว
หลังจากนั้นนะครับเราจะมาทำไส้หมูสับลาบเมือง
เชฟเอียนไปไวมาก
หันมาอีกทีคือเชฟเอียนทำไส้หมูไปแล้ว
การแข่งขันรอบนี้ทุกอย่างมันต้องเป๊ะเพราะว่าสุดท้ายรสชาติมันออกมาไม่เหมือนต้นฉบับ มันก็พัง
ใช้หมูสับนะครับหนึ่งร้อยกรัม ตามด้วยเกล็ดขนมปังป่นนะครับสามสิบกรัม ตามด้วยไข่ไก่หนึ่งฟองนะครับคลุกให้เข้ากัน พริกลาบเมืองสุกเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะนำมาใส่ลงในหมูสับ
เครียดแทนอ่ะคือมันต้องตั้งใจดูจอแท็บเล็ตฟังเสียงเชฟเอียนด้วย
น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะตามด้วยเกลือครึ่งช้อนชาครับ
เออถ้าเกิดแบบหยิบผิดใส่ผิดตวงผิดมันคือพลาดไปเลยนะ
หลังจากที่คลุกผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับเครื่องลาบเมืองนะครับใส่ในถุงบีบแล้วพักไว้
Haley Konya, H group.